คนรักสุขภาพนะครับ ผมณัทชัยนะครับ ก็ มีคนสอบถามว่า เอโดซีเนี่ย ควรจะทานตอนไหนนะครับ ก็แนะนำอย่างนี้นะครับ ควรจะทาน ก่อนอาหารหรือตอนท้องว่าง หรือตอนหิวน้ำ นะครับ ไม่ต้องฟิกตามมื้ออาหารนะครับ นะครับ แต่ทานประมาณนี้ครับ ตามที่แนะนำ แล้วก็ โรคอะไรต่างๆเนี่ย แนะนำให้ทานวันละสี่มื้อนะครับ ก่อนอาหาร จะจะดีมากนะครับ จะ จะจะเห็นผล ทานต่อเนื่องไปนะครับ บางโรคก็หกเดือน บางโรคก็สองเดือน บางโรคก็สามเดือน อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่โรคนะครับ ว่า ว่าเป็นหนักเป็นเบาแค่ไหนนะครับ คนที่ป่วยเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย จะขาดออกซิเจน นะครับ ตัวนี้มันเป็นออกซิเจนใน ในรูปแบบหยดน้ำนะครับ ดีต่อสุขภาพนะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นออกซิเจน ทำให้ ทำให้ร่างกายเนี่ย สดชื่นนะครับ สภาวะสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ก็ไม่น่าไว้วางใจนะครับ ในช่วงโควิดนะครับ ก็ต้อง ดูแล สุขภาพกัน ให้มากนะครับ ไปไหนก็ ระวังตัวนิดนึงนะครับ อย่าไปที่คนเยอะๆนะครับ อาจจะติด เชื้อโควิดได้นะครับ วันนี้ผมก็มี วิธีการดูแลรักษา เอโดซี ให้เสถียร ควรจะดูแลยังไงเนี่ย ท้ายคลิปก็จะมี วิธีการดูแลรักษาตัว เอโดซี ตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพ อยากจะดูแลสุขภาพ อยากจะถาม ผมก็ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ หรือ สงสัยก็ ในโพสต์ก็จะมีเบอร์โทร ก็โทรมาสอบถามได้ครับ ใน วิดีโอหน้านะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ